แทน
ต่อ
เมียวเมียว
เหนื่อยไหมมีคนถามว่าเหนื่อยไหม
มันได้สองคนเลยอะ
กอ่ะ
spoil ก็ หวานฉ่ำแต่ก็แอบขม
อุ้ย
แอบขมด้วยเหรอ
ขม
เออเดี๋ยวขอนึกก่อนนะว่าอะไรบ้างอะ
ขมเลยล่ะ
อ่ะ
นี่โดนปามะเขือเทศใส่เลย
แล้วมี มี งี งอนงอน
งอน
มีงอนงอนด้วย
นิดหน่อย
มีงอนงอน ไม่รู้เป็นยังไง
ว่าแต่ใน teaser ก็เห็นแล้วว่าหมายถึงว่า
teaser ออกมาแล้วเหรอ
นิดหนึ่งป้าใช่ไหมว่าแบบ
มี
มี teaser เหรอ
พูดเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยป่ะใช่ป่ะอ๋อก็นั่นไง
next day next next EP ไง
สินแสไง
แค่นั้นนะ
อืม แล้วเธอก็พูดเรื่องแบบ เรื่องแต่งงานฉันก็
ไม่อยากแต่ง
นั่นเด็กเจนซีอ่ะ
อยากแต่งหรือไม่อยากแต่ง
รู้สึกมันไม่สำคัญไง
อุ้ย
ลินรู้สึกว่าแบบเอ๊ะจะแต่งทำไมเปลืองตังค์อะไรอย่างงี้
แต่ว่าพี่ก้าว
จริงเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
spoil
แต่พี่ก้าวอยากแต่งงงมากไม่ใช่พี่ก้าวค่ะออกแบบ
อุ้ย spoil เยอะแล้ว
เออ
อ่ะ
spoil เยอะแล้ว
ปล่อยอยู่แล้ว
ฝากไปดูดีกว่า
ฝากไปดูดีกว่า
รอดูชุดเต่า
เออ
แล้วก็
ใช่ตอนนี้
เฮ้ย มีนี่ด้วยนะ live stream
บัตรหมดแล้ว
อืม
โอ้ยใช่มี live stream ทุกคนถ้าแบบสำหรับใครที่แต่คนไทยเอ้ย คนไทยก็
ซื้อได้ที่
live stream
All Ticket
live stream
live stream ของพรุ่งนี้เหรอคะ
ของพรุ่งนี้ใช่เพราะว่าบัตรหมดแล้ว
อ๋อเออมีคนอยากมาดู special EP
โดนงับหัวโอเค
เออ special EP เยอะมากเลย ก็ถ้าใครพลาดนะคะเราอยากดูแบบกลัวตกขบวนรถก็สามารถซื้อ live stream ได้นะ
ใช่ www.allticket.com
ซื้อได้ที่ all ticket ค่ะ allticket.com แล้วก็ที่เคาน์เตอร์ด้วยปะ เคาน์เตอร์เซเว่น
ซื้อได้แค่ทางเว็บ
โอเคทางเว็บใช่ไหมคะทางเว็บ
ใช่ทาง allticket.com
allticket.com ค่ะ
สำหรับ live stream
ราคา 490 บาท
เก่งมาก
เท่านั้น
อันนี้ไม่มี rerun
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ไม่มี rerun
จริงเหรอ
อันนี้ไม่มี rerun
เออเพราะนั้นต้องซื้อ
อุ้ยแรงมากทำไมไม่มี rerun แล้วหนูจะดูยังไงหนูได้ดูไหมเนี่ยหนูก็ต้องซื้อ
แต่ว่าต้องไม่พลาดต้องไม่พลาด
live stream แล้วเนี่ย
เราก็ไม่ได้ดูปะ
อุ้ยแรงมาก
อ่ะเราก็ไปดูด้วยกันเนี่ย
อ๋อดูกับแฟนคลับใช่ไหม
เรา นั่งดูแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องเรียกเราออกไป standby ก่อนอีกปะ แล้วก็ไม่ได้ดู
แล้วก็ไม่ได้ดูจบอ่ะ
เราก็ไม่ดูจบปะอ้าวไงอะ ขอพี่บอลดู
ก็ห้ามพลาด
โอ้ยทุกคนต้องซื้อแล้วนะเพราะมันไม่มี
อืมอืม
rerun อ่ะ บอกเลยว่า
อ่ะ
เลิศ
live stream 490 บาทที่ www
อืม
allticket.com
ได้
ซื้อกันหรือยัง ไม่ละมานี่มันไม่ละมา
แล้ววันนี้ซ้อมเป็นไงบ้าง
วันนี้ซ้อมกับแบน
วันนี้น้องอุ้ยน่ารัก
วันนี้
วันนี้น้องเจนเก่งมาก
ฉันไม่ทำอะไรเลย แกก็อวยฉันอยู่นั่นน่ะ
อวยไปก่อน
ไว้ไว้ก่อน
ไม่ได้อย่าอวยเยอะเดี๋ยวมันจะแบบมันจะได้ใจไง
ทำไมอ่ะ เป็นสายซับไง เป็นสายซับไม่เป็นไร ชอบ spoil
spoil ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแค่หายใจฉันก็เหนื่อยละฉันงง
ไม่เป็นไรเก่งมาก
แล้วจะมีแบบ
แค่ฉันหายใจวันๆฉันก็เหนื่อยละ
เธอแค่เดินเข้ามาที่สตูดิโอเธอเก่งแล้ว
จะมีแบบ moment หวานแค่ไหนบนเวที
ลองไปดูว่าจะ emotional ขนาดไหน อุ๊ย
อ้าว เมื่อกี้บอกว่าเกือบร้องไห้ด้วย
อะไรแค่ซ้อมแค่มองตากัน
เธอ spoil นะ พี่ปอไม่
อ้าวนี่ spoil อ่ะ แค่มองตากันก็น้ำตาจะไหลละ
เออ ก็เขาไม่รู้ว่าเป็นอยู่ไหนไง แต่ว่าซึ้งแน่นอนเนาะ
แล้วก็เต้นจนเอวจะหลุด
เจนเต้นเยอะมากทุกคน
เธอก็เต้นเยอะ
ฉันไม่เท่าเจน
ไม่แน่ใจ
ทุกคนถ้าใครเป็นแฟนคลับซิซี่นะ
เออ
และเป็นแฟนคลับเจนเย่ใน Mad Unicorn และเป็นแฟนคลับของน้องลินใน Love Design สามารถกดบัตร All Ticket
โอ้
สามารถดู live stream ได้ถ้าใครกดบัตรไม่ทัน ดู live stream ได้ 490 บาทเท่านั้น
แต่ว่า
เอามาดูเจนเย่
ได้ แต่ว่าบัตรก็ยังมีอยู่นะ
เธอ live stream ราคาเท่ากันป้าราคา fan meet
ไม่ จะเป็น 890ถ้าเป็นแฟนมีเป็น190กับ
อ้าว
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่มี rerun ด้วย
อ๋อราคาไม่เหมือนกัน
อันนี้มี rerun
เอา rerun คือต่างกันยังไงคะ
ก็ดูได้หลายรอบเหมือนกันเหรอ
ก็อะไรที่ตีนานอย่างเดียวใช่ไหมก็890แต่ว่าถ้า rerun ด้วยก็จะเป็น 1,090ดูย้อนหลังได้ถูกต้อง
สามารถดูย้อนหลังได้อย่างเงี้ยเหรอ
เก็บไว้ดู
อุ้ยเหมือนคอร์สเรียนเลยอะ
feel นั้น
คุ้
<laughs>
feel เป็น
ม
feel แบบ
คอร์ส
ซื้อคอร์สเรียนแล้วคุณสามารถดูได้หลายครั้ง
ใช่ก็
แล้วมีหมดอายุไหมคะ 1,090 บาท
มี ภายในหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อภายใน1
อ่
ดูได้หนึ่ง
อาท
า
อาทิตย์
ิตย์
ใช่
ก็ดูจนตาแฉะไปเลยแหละ
หนึ่งอาทิตย์ฟินฟินกันไป
ใช่แต่ว่ายังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
อ๋อใช่บัตรยังเหลือกรุบกริบ
เออยังเหลืออยู่นิดหน่อย กรุบกริบค่ะเหลืออยู่สองส่วน
เดี๋ยวก็โซเอา
เออทำให้สดเอาหน่อย
ส่งเอาให้หน่อยได้ไหมน่ารักน่ารัก เดี๋ยวฉันไปซื้อเองดีกว่า
ฉันไม่ซื้อ
ซื้อไปแจก
ไม่ซื้อ
แจก
แต่มีแฟนคลับต่างประเทศอยากมาอยู่มาก
ใช่มีหลายคนมาไม่ได้อย่างเงี้ย
แล้วก็เมื่อกี้นี้เหมือนแบบเวลเคอร์เพิ่ง spoil ลงว่าแบบเฮ้ยเรามี live band ด้วย ทุกคนก็อยากจะมาดูบอกเอ้ยทำไมไม่เห็นบอกว่ามี live
อ๋อเหรอ
band ก็นึกว่าแบบเฮ้ยบัตรราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าดูนึกว่าจะเป็นแค่แบบเหมือน fan meet เฉยๆอะไรอย่างงี้
fan con เธอเปลี่ยนเลยเปลี่ยนชื่อเลย fan con แล้วล่ะ
เธอฉันเต้นเยอะมาก
ฉันงงมา ก
ฉันร้องเหนื่อยมาก
ฉันงง
เจนอัดร้องเพลงไป2รอบอะทุกคนส่วนก้าวแบบร้องเพลงหนึ่งอะอยู่ตั้งแต่บ่ายสองถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม อยู่อย่างนั้น
อยู่อย่างนั้น
แก้อยู่อย่างนั้น
เราตั้งใจมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาดู
ใช่ใช่ใช่คือแบบเพลงเพราะมากๆค่ะไลฟ์แบบ live band มันทำให้เราแบบมีอารมณ์ร่วมเยอะมากขึ้นแล้วมัน
อืม
emotional เนาะแบบเมื่อกี้ตอนเราซ้อมกันนะรู้สึกว่าแบบเออ emotional มากแบบมันมีมวลแบบความรู้สึกของน้องส่งมาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบพอมันมีดนตรีมีอะไรทุกอย่างมันแบบมันมาหมดเลยอะก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูมากๆเลยแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ว่างจริงก็สามารถกดบัตรได้นะเป็น live stream นะคะก็บัตรในวัน fan meet ก็890 บาทนะหรือว่าดู rerun ได้เหมือนกันนะคะก็เข้าไปที่allticket.com ได้เลย แล้วพรุ่งนี้ถ้าใครอยากจะมาดู Special EP ก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ all ticket นะคะ
หมดแล้วนี่ อ๋อ
หมดแล้ว live stream
live stream ได้
Live stream ใช่เข้าไปที่live
live stream
stream เข้าไปที่ all ticket
ticket
ถ้าจะซื้อบัตรแบบ live stream นี่ ก็สามารถดูได้นะคะ ฮิฮิ เป็นถ้าใครแบบแฟนต่างชาติ ฝาก translate ให้ด้วยนะคะ
ฝาก translate
ฝากเป็นภาษาอันไหนๆก็บอกภาษาชาติแหละ <laughs> สักหน่อยไหม
มีหลายภาษาอะ เดี๋ยวเราจะลองตากาล็อก
ฮะ คืออะไรอ่ะ
เพลงตากาล็อกภาษาตากาล็อกไง
มันจะกระลอก
เอออ่ะไปจีนไป
ยากละโอเค明天我们会有我们最后一集，然后如果你们不能来的话，你们可以买票，就在 allticket.com 490
จีแล้วก็สิใช่ใช่สื่ออะไร
อ่ะ 490泰币。如果你们不能来的话，就可以买票来看 streaming 哦。还有第六号也是，如果谁不能来，也可以买 streaming。890，还有1090，1090可以 rerun，可以重复看一个礼拜。
โอ้โหคนดูไลฟ์เยอะมาก
อ่ะอังกฤษต่อเลยแม่
ฮะ
แฟนกี่คนแล้ววะ แฟน
อะไรอ่ะอ๋อ
คนดู
If anyone want the live stream ticket, you can buy in allticket.com.
อ๋อ
Just only 490 baht. อะไรต่อ
พูดแล้ว
อ๋ออ่ะ
หมดแล้วพูดจบแล้ว
แล้วก็
หมดแล้วหมดแล้วอันนี้เป็นอีกอันหนึง final
อันนี้คืออะไร final
เอ้ย first drawing fan meet
แฟนมีต
อ๋อ for and for Love Design first drawing fan meeting, you can buy the live stream ticket in allticket.com. Just 890 baht
อือฮึ
and for rerun ticket it's about อะไรอะเท่าไหร่อะ1,000ปะ
1,090
1,090 baht
จริงนะคะแต่ว่าอาจจะไม่หมดนะอะไรอย่างนี้
เย้
อ่ะโอเคได้แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นแบบ ฝาก moment หวานแบบถ่ายรูปให้แฟนๆได้แคปภาพหน่อยนะแคป หนึ่งสองสาม
อ่ะ10 แอค
ไปหนึ่งสองสาม
10 แอค อ่ะ8 ละ
อ่า
อ่ะ
อ่า
7 7
หนึ่งสองสาม
เท
อีกสองแค่แอคอีกสองแอคหนึ่งสองสาม
6
อ่า หนึ่งสองสามแอคสุดท้ายนะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ thank you ค่ะแบบบอกแล้วแฟนคลับจริงค่ะ
bye bye ทุกคนก้าวกับเจนนี่คิดถึงทุกคนนะ
บ๊ายบายเจอกัน tomorrow ฝันดี เฮ้ย
ฝันดี
เช้าไปอย่าเพิ่งนอน
โอเคอ้าว
เดี๋ยวค่อยนอนอีกแป๊บนึง บ๊ายบายเจอพรุ่งนี้ครับ
bye bye.